ไปพอแต่พูดแล้วเนี่ย มาแต่อีก
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยยังจำเอาไว้ในใจเรื่อยมาอยู่ดีก็มีคมใหม่มาเรียกลำไยทำไมล่ะนะหรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกของนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนจะสวยขึ้นมา เออนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
น้องจิตเจอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องบัตรก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทพจะตายไปแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องเมย์น้องทีมน้องเบิร์ดเป็นอย่างว่าเออกันล่ะคุณพี่
เออหรือจะมีแฟนที่เรียกได้ตัวตรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นผมเส้นผมก็ทำให้ไหลกระเป๋าก็ควักพอได้กางเกงก็ยินรีวายแต่เรียกลำไยคิดดูให้ดี
คิดดูให้ดีคิดดูให้ดี มวนว่าพี่น้องขอเสียงคนมามวนแน่
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนจะสวยขึ้นมา เออนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
น้องกิบเจอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอัน
น้องโบน้องหันน้องบัตรก็ยังดี
น้องเมย์ชื่อเท่กระต่ายไม่แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะเนี่ย
น้องแอนน้องทีมน้องเปิดไม่อยากบอก กันละคุณพี่
เธอหรือจะมีแฟนที่หมดเรียกฉัน
ตัวตรงนี้
ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเป็นผมเส้นผมก็ทำให้ไหลกระเป๋าก็ควักพอได้กางเกงก็ยินรีวายแต่เรียกลำไยคิดดูให้ดีคิดดูให้ดีคิดดูให้ดี
มวนแต่สัว
มันขับพวกบัว
เสียงที่มันเป็นเสียงอะไร
เนาะ ไปได้ไปแล้ววันนี้เราไป
โอ้ย
ชุ่มกระเทยเลย
บักโคบักฮามึงเอ้ย มีเมียอยู่กับมาเต็มทวนที่บอก
เอา เท่าผิดแม่มึงตีฮะนี่ เอาแต่แม่
มาพอกันเข้า
มึงเท่าก็ตัวกูตัว
ไหน
กูซัก
โอ๊ย
ไปซ่อมไปออดิชั่นเร็วๆ
หากินแม่มึงเอ้ยอีหลอดกระเทยมาหันตัวมันอึ้งถือจิ้มโกน
มาลูกมาลูกมา
ที่มาเยี่ยมกูจะพาไปสมัครอยู่น้ำบอสโจ
เป็นนางเอกอะไรเนาะซุปตา โอเวอร์ผู้ใดมาฮะเนี่ย
เอา
เอา
มาคือจิกแต่ใส่ส่งแดงๆเนี่ย
โอ้ย
อีนางมาจากบ้านไหนกันลูก
ผมมาแต่เฮี้ยนผุละจ้า
เจ๊ มาบอกมันจะเตะปากแท้
ไม่ไงมาตาบ้านไหนไม่ไง
โอ้กูมาจากโคราชกูว่าจะเอาลูกกูมาออดิชั่น
ป้า
ใส่ลูกเจ้า
โน่นสองคนนู่น
อุ้ย นี่แม่อยากเบิ้งบักใส่เสียแขนยาวนี่แม่ลามาผีรู้ลา
อันนี้ผัวกูดอก
เอามาเป็นลูก
พ่อแมน
เอาข้าเจ้าหานักแสดงหานักร้องข้าเจ้าก็ได้หาผู้โฆษณาฝายามองได้นี่แม่
โฆษณาฝายามองไม่ยัง
ลิง
อย่าไปหาว่ามัน
นอนร้อยกูเหยียบปากตั้งบาทเนี้ย อีเพอเวอร์
อู้
อีเพอเวอร์
อุ้ยบางนันยำขนมได้เสยบ้าน
กูพาลูกมาออดิชั่น
ปกติเวลานี่ก็สิมีคนเตรียมหลังห้านเหรอนี่เนาะไอ้เนาะ
คือเสียงบอลโจดอะ
คือซีเมนโซกันอยู่นี่คือซีเมนผู้ที่มาสมัครมาออดิชั่นไปเนาะ
กระซิบเสียง ไปไม่รอดไปไม่รอดไปสมัครก้อนมูไม่รอด
โอ
ส้วัสดีครับพ่อยุทธ
โอ้ยบอสโจบอสโจมันบ่เป็นพายุ
วัดโจมันเนี่ย
เออ
ว้ายตายแล้ว
ไหนนะ
นี่หามึงคือมาเถ่าขึ้นใน YouTube
เอาย่องเอาตัว
ตัวจริงแล้วกับผู้ดีเยอะตอนนั้นว่า
เจ๊
มาจ้างหมอลำเหรอครับ
ผมไม่มาจากหมอลำดอกบอสเอ้ย
มาอย่างครับ
พอดีมาจะเอาลูกชายนี่มาออดิชั่นจ้ะ
ผมมาออดิชั่น
จ้ะสมัย
ไหนล่ะครับลูกชายผู้ใดล่ะ
นี่แหละสองคนนี่ อันนี้ลูกคนโต
ไม่ไง
ฮะ
ลูกเจ้ามาเป็นตะตอดปวดใช่ไหม
ว่าโทษตั้งแต่สมัยกูท้องมันนี่แปลกๆหมูตรงนี้
เอาป่ะ
คนอื่นเขาท้องเขาอยากกินมะขามอยากกินสม
ลูกเจ้าเด็ก
บัดเกิดกูท้องไปนี่กูอยากกินขี่อยู่วัดมึง
เดี๋ยวเจ้าฝันมาจากไหนเจ้าท้องมากันเนี่ย
เนี่ยโอ้ยฝันดีอยู่ได้ล่ะ
ฝันมาจากไหน
กูฝันว่ากูได้เซิงลิง
หมดตอดข้าเจ้าศิลบาลเนี่ย
คนหลายแต่จังสันละ อ่ะบอส
เอาลองมึงดู
ลองเบิ่งดิ
อยากฟังสูงฟังเสียงมึง
ฟังลามึงเอาเลย
ลองเพลงเป็นว่าละละ
เป็น
โอ้
แจกได้ขนมแขวก็บ่มี จะร้องเพลงอะไรลูก ครับ
นี่อย่าง
เอาลองลูกลอง
อายุยักปีลูกอายุยักปีครับ
18 ปีครับ
ป้าอายุ18 ปีนาแบบนี้ถ้าอายุ30นี่ลูกนาแบบไหน
อายุ80เนี่ยสั่น
80ครับ
อายุ90
บอกพ่อไม่ยิ้มเลย
หน้าเดียวไว้เลย เอาลูกเอาเพลงสรุปเอาลูก
ครับครับ
เอาพออยู่ฟัง
สวดสวดสวดพี่น้องสวดสวด
คือ อาย เจ็บ เจอ อายเป็นเสือของน้อง ชุบ อายแค่ตัวละคร ลูกเพลงนี้มันร้องว่าสรุปสรุปลูกมันไม่ใช่ฉุบ เอาใหม่ ฉุบ คืออายเจ็บ
มาแล้วเพราะว่าสรุป
ผู้ว่าจะสั่น
ฉุบ อาย
อักขระมันบ่ได้เด้
แม่เมื่อกี้
คุณยาย
ว่าไปได้กระสุบ สรุป
นั่นแล้ว
ว่าไปได้กระสุบ
สุกเอาไปยังเป็นห้องมาฉุบฉุบจังสัน
มันไม่มีเหนือตี ว่ามีแขวครับ
เอาไม่เกี่ยวมึงกินเข่าจังไหนสั่น
เอาเวลากินกับข้าวไอ้พ่อยำให้นะ
บ่ผ่านจากคน
เอา
ซุ่มเท่ากับเท่า ซุ่มเรื่องกับว่ามันออกมาจากสวนป่าซาเลยเว้ย
อินนี่ก็กูบอกว่ามึงอย่าเกิดโดนหลายมันเถ่าเห็นไหม
มารับอีหลีติบันนี่
บ่รับจากคนบ่ผ่าน
ว่าแล้วมันเป็นนอนแบบชุบชุบเนี่ยละ
บ่รับบ่รับญาติเจ้าภาพบ่จ้างจะเป็นแบบนี้สาวน้อยแม่งบ่มีการบ่มีงานดอก
มันเป็นนอนเพื่อแบบชุบชุบเนี่ยละ
ไอ้สิ
กูต้องมา
กูออดิชั่นก้อนมูละกันแล้วแม่
จะมาชุบชุบชุบอยู่
เร็วพ่อเร็ว
เบิดแล้วว่าผมมา
ไม่ยังหยีสัวมันจะโตอีหยังเนี่ย เจ้าข่าวเจ้ามาโซ่ ว้ายมีคนนิ่ง
คุณเวทีสาวน้อยว่าแม่เล่นกันอย่างนี้
มาเด้มาบอกให้แล้ว
เป็นบอสโจ
มาแล้วบอสขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอจำได้ว่าอีหนูซื้อสีมณีค่ะพ่อกันที่ตลาดนั้นไหมค่ะบอสค่ะ
เอาเด็กน้อยซุ่มไปพ่ออยู่ตลาดนะบ่
แม่ค่ะหนูที่มาออดิชั่นค่ะพ่อ
มาออดิชั่น
ฟังกันหน่อยเนาะเสียวหวยหามาหอมหวน
อีปอบมันจะไปเสียหอยหาอย่างนักไม้หมากับฟ้อนหนาไง
สวัสดีจ้าพ่อโจ ลามาน้ำมูลสื่อจากลาวเลยมาออดิชั่น
อีหลาร้องเพลงเป็นบ่
เป็นจ้า
มันพ่อแต่อยู่ที่ก่อน
อายุจักปีแล้วลูก
17 ปีจ้ะ
17 ปี
แม่นจ้ะ
ร้องปกติร้องเพลงที่ใส่ลูก
ลองในตลาดนัดจ้ะ
โอ้ร้องเพลงผู้ใดล่ะมีผู้ใดเป็นไอดอล
ลองได้บนสุเพลงจ้ะ
เอาร้องหน่อยพอฟังมึงลูก
ได้จ้ะ
เอาเพลงที่หนูถนัดที่สุดเลยนะ
เพลงแหม่ เพลงอัน เสียงคนลือทุกแรงเศร้านะแม่อันมันดัง
เมียเศร้าเมีย